สูจิบัตรเสียงเขียนโดยศาสนาจารย์สมเกียรติ กิตติพงศ์ ตอน เร่งวันขององค์พระผู้เป็นเจ้า ตั้งแต่วิกฤตโควิดไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดไปทั่วโลกจนกระทั่งวันนี้มีคนติดเชื้อมากถึง สามสิบสอง ล้านคน มีคนตายมากถึงเกือบ หนึ่ง ล้านคนเข้าไปแล้ว และยังคงทวีขึ้นไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่ มันกระทบทั่วทุกตัวคน เราตื่นตัวกันมากว่าวาระการสิ้นยุคใกล้เข้ามาทุกที ความจริงหมายสำคัญของการเสด็จกลับมามีหลายสิ่งบ่งบอกมากขึ้น เช่น คนยิวกลับประเทศ จากลูกาบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ พระคริสต์เทียมเท็จ ในมัทธิวบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อที่ สี่ ถึง ห้า สงคราม มัทธิวบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อที่ หก ถึง เจ็ด การจลาจล ลูกาบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ เก้า การกันดารอาหาร แผ่นดินไหว โรคภัยในที่ต่างๆ ความวิบัติอันน่ากลัว ลูกาบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ สิบเอ็ด วันนี้ผมอยากพูดถึงคำทำนายของพระเยซูอีกประการหนึ่งก่อนการเสด็จมาคือ ข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าจะได้ประกาศไปทั่วโลกเป็นคำพยาน แต่วันนี้ผมอยากจะพูดถึง คำทำนายของพระเยซูอีกประการหนึ่งก่อนการเสด็จมา คือข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าจะได้ประกาศทั่วโลกให้เป็นพยานแก่บรรดาประชาชาติ แล้วที่สุดปลายจะมาถึง จากพระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อที่ สิบสี่ เหตุการณ์อันเป็นหมายสำคัญหลายอย่างเป็นสิ่งที่เราได้แค่เฝ้าดู สังเกตสิ่งที่ปรากฏ เช่นภัยพิบัติต่างๆ โดยที่เราไม่อาจทำอะไรได้ แต่การเผยแพร่ข่าวประเสริฐไปทั่วโลก เป็นสิ่งที่เราสามารถมีส่วนให้เกิดขึ้น ยิ่งมีการประกาศ มีผู้เชื่อ มีคริสตจักรทวีขึ้น ยิ่งทำให้การเสด็จกลับมาของพระองค์ใกล้มากขึ้น เปโตรกล่าวว่าจงเฝ้ารอและเร่งวันของพระเจ้าให้มาถึง จากสองเปโตรบทที่สามข้อที่สิบสอง เมื่อสาวกทูลถามพระองค์เรื่องวาระสุดท้ายว่า พระองค์เจ้าข้าพระองค์จะ ตั้งราชอาณาจักรขึ้นใหม่ให้แก่คนอิสราเอลในครั้งนี้หรือ พระเยซูตรัสตอบว่าไม่ใช่ธุระของท่านที่จะรู้เวลาและวาระซึ่งพระบิดาได้ทรงกำหนดไว้ โดยสิทธิอำนาจของพระองค์ แต่ท่านทั้งหลายจะได้รับพระราชทานฤทธิเดชเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือท่าน และท่านทั้งหลายจะเป็นพยานฝ่ายเรา ในกรุงเยรูซาเล็ม ทั่วแคว้นยูเดีย แคว้นซามาเรีย และจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก จากพระธรรมกิจการบทที่หนึ่งข้อที่หกถึงแปด หนึ่ง พระเจ้าทรงมีพระเมตตา เรื่องการประกาศข่าวประเสริฐไปทั่วโลก ผมเห็นว่าพระเมตตาของพระเจ้าเพื่อให้คนทั้งหลายได้มีโอกาสรู้จักพระกิตติคุณและให้กลับใจเสียใหม่ เหมือนสมัยน้ำท่วมโลก โนอาห์ใช้เวลาต่อนาวาในช่วงนั้น ท่านประกาศเตือนคนมาตลอด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี นับว่านานเท่ากับอายุของคนรุ่นใหม่ ในปฐมกาลบทที่ หก ข้อที่ สาม การประวิงเวลาของพระเจ้าเป็นเหตุให้หลายคนคิดว่าพระเจ้าเองเฉยช้าในพระสัญญา แต่ความจริงเป็นเพราะพระองค์มีพระเมตตา และไม่ปรารถนาให้ผู้หนึ่งผู้ใดพินาศต่างหาก จาก สอง เปโตรบทที่ สาม ข้อที่ เก้า เปโตรเองคงคิดว่าพระเยซูจะเสด็จมาเร็ว มาในชั่วชีวิตของท่าน เพราะท่านพูดว่าอวสานของสิ่งทั้งปวงใกล้มาถึงแล้ว ใน หนึ่ง เปโตรบทที่ สี่ ข้อที่ เจ็ด ถ้าเปโตรคิดว่ามันจะยืดยาวนานมาจนถึงปี สองพันยี่สิบ ท่านคงไม่ใช้คำว่าอวสานใกล้มาถึงแล้ว ทำไมมันถึงยาวมาถึงทุกวันนี้ คำตอบง่ายๆก็คือพระเจ้าทรงยืดเวลายืดเวลา ที่ทรงยืดเวลาออกไปนั้น ก็เพราะเห็นแก่คนที่ยังไม่เชื่อ พระองค์ทรงให้โอกาสแก่เขา หรือว่าท่านประมาทพระกรุณาอันอุดม และความอดกลั้นพระทัย และความอดทนของพระเจ้า ท่านไม่รู้หรือว่าพระกรุณาอันทรงพระคุณของพระเจ้านั้น มุ่งที่จะชักนำท่านให้กลับใจใหม่ จากพระธรรมโรมบทที่สองข้อที่สี่ เพราะพระเมตตาพระองค์จึงทรงยืดเวลามาจนถึงทุกวันนี้ สถิติจำนวนผู้เชื่อที่ทวีมาจนถึงปัจจุบันในตารางของ Big Religion Chart จาก religion facts dot com ศาสนาคริสต์เป็นศาสนาคือมีคนเชื่อถึง สองจุดหนึ่ง พันล้านคน ประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลก จากเว็บไซต์ adherence dot com แม้ตารางที่เราเห็นในปัจจุบัน คริสเตียนเป็นศาสนาที่มีผู้เชื่อมากที่สุด แต่พระมหาบัญชาของพระเยซูคือ ให้เราออกไปประกาศข่าวประเสริฐแก่มนุษย์ทุกคน จากพระธรรมมาระโกบทที่ สิบหก ข้อที่ สิบห้า พระ พระเยซูตรัสว่า ท่านทั้งหลายว่าอีกสี่เดือนจะถึงฤดูเกี่ยวข้าวไม่ใช่หรือ เราบอกท่านทั้งหลายว่าเงยหน้าขึ้นดูนาเถิด ว่าทุ่งนาเหลืองอร่ามถึงเวลาเกี่ยวแล้ว จากยอห์นบทที่สี่ ข้อที่ สามสิบห้า พระเยซูทรงเห็นว่าการประกาศพระกิตติคุณจะเร่งทวียิ่งขึ้น พระองค์ตรัสต่อไปว่า คนหว่านและคนเกี่ยวจะได้ชื่นชมยินดีด้วยกัน นี่คือสิ่งที่เราได้เห็นจากการเร่งออกไปรับใช้ของสาวกในยุคแรก ทุกวันนี้คริสเตียนเป็นกลุ่มคนที่พยายามประกาศพระกิตติคุณมากที่สุด ในขณะที่ศาสนาต่างๆก็มีการเผยแพร่เช่นเดียวกัน ให้เราดูจากตารางนี้ จากตารางนี้จะทำให้เห็นการเปรียบเทียบของการเพิ่มพูนของศาสนาต่างๆ จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึงปี สองพัน ผู้เชื่อจะไม่เกิดขึ้นหากคริสเตียนไม่ได้ไปประกาศพระกิตติคุณ หากตารางตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่น่าสนใจมากก็คือ ในช่วง สิบ ปีการประกาศของคริสเตียนและ ได้นำคนมาเชื่อ สองล้านห้าแสนหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบหก คน ซึ่งมากกว่าการเผยแพร่ของศาสนาใด อย่างไรก็ตาม หลังปี สองพัน การประกาศจะทวีขึ้นในปี สองพันห้าสิบ จะมีผู้เชื่อมากขึ้นถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกจากวิกิพีเดีย ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าผู้คาดการณ์นี้ไปรวบรวมโครงการมาจากที่ไหนบ้าง แต่ที่รู้ก็คือคริสเตียนเองจะต้องรีบเร่งประกาศพระกิตติคุณ หากว่าจะเป็นไปตามการคาดการณ์นี้ คริสเตียนเองจะต้องมีภาระใจกับพระมหาบัญชา คริสเตียนจะต้องไม่เพิกเฉย ผมได้ยินการเพิ่มพูนในหลายประเทศแล้วอดตื่นเต้นไม่ได้ เช่น การขยายคริสตจักรในหลายประเทศ เช่น จีน แอฟริกา ลาตินอเมริกา อินโดนีเซีย เกาหลี และฟิลิปปินส์ สื่อต่างๆในปัจจุบันเอื้อให้เกิดการเผยแพร่ข่าวประเสริฐทวีขึ้นอย่างมาก มิชชันนารีรุ่นแรกๆในประเทศไทย เดินทางมาจากสหรัฐอเมริกา มาถึงประเทศไทยก็ใช้เวลาประมาณครึ่งปี จากกรุงเทพก็ใช้เวลาประมาณเป็นเดือน วันนี้จากอเมริกามาถึงประเทศไทยใช้เวลาวันเดียว และจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ก็ใช้เวลาชั่วโมงเดียวเท่านั้น เรามีวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม มีทีวี ฟรีทีวี มีอินเทอร์เน็ต วันนี้เรามีอีเมล มีโทรศัพท์ข้ามทวีปที่มองเห็นหน้ากัน มี YouTube Facebook Instagram ภาพยนตร์และโทรทัศน์ในอินเทอร์เน็ต ที่ใครสร้างขึ้นมาสื่อสารให้คนอื่นทราบความคิดได้โดยไม่ต้องไปเช่าห้องส่งราคาแพงๆอย่างแต่ก่อน วันนี้ใครมีใครๆก็มีมือถือแทบทุกคน แม้แต่คุณยายอายุ แปดสิบ ก็ยังมีมือถือเลย แล้ววันนี้ทีวีอินเทอร์เน็ตก็เข้ามาอยู่ในมือถือที่พกติดตัวไปได้ทุกที่อย่างอัศจรรย์ ถ้าผมจะย้อนยุคไปเล่าเรื่องทั้งหมดนี้ให้คุณตาในสมัยเด็กฟังได้ ท่านคงงงว่ามันจะเป็นไปได้อย่างไร เพราะสมัยของท่านมีแต่จดหมายและโทรเลข สื่อทั้งหมดนี้ทะลุทะลวงเข้าไปทุกที่ของโลก ทะลุทะลวงเข้ามาในประเทศที่ห้ามประกาศพระกิตติคุณ ประเทศที่ข่มเหงคริสเตียนเข้าไปในบ้านของพ่อแม่ที่ห้ามไม่ให้ลูกเชื่อพระเจ้า ผมจึงมีความเชื่อว่าการประกาศพระกิตติคุณก่อนที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จมาจะสั้นลงอย่างมาก เมื่อ สี่สิบสี่ ปีที่แล้วผมเคยเดินทางไปยังยูเครน ประเทศรัสเซีย สมัยนั้นสหภาพโซเวียต รัสเซียยังเป็นคอมมิวนิสต์ คริสเตียนยังต้องหลบซ่อนแอบประชุมใต้ดิน ใครจะคิดบ้างว่าวันหนึ่งรัสเซียจะล่มสลาย และแยกออกเป็นประเทศต่างๆหลายประเทศอย่างทุกวันนี้ เป็นการเปิดประตูให้การประกาศพระกิตติคุณได้อย่างกว้างขวางขึ้น วันนี้ยังมีประเทศที่ปิดประเทศอยู่ไม่น้อย แต่โดยการอธิษฐานของคริสเตียนเป็นไปได้ที่พระเจ้าเองจะทำให้กำแพงนั้นทลายลง สี่ การตั้งคริสตจักรในทุกๆชนชาติและภาษาต่างๆ ดอกเตอร์ซี ปีเตอร์ แวกเนอร์ ศาสตราจารย์วิชาเพิ่มพูนคริสตจักร กล่าวถึงการที่คำทำนายของพระเยซูว่าข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าจะได้ประกาศไปเป็นคำพยานทั่วโลก ก่อนที่สุดปลายจะมาถึง น่าจะหมายถึงในแต่ละท้องที่มีการตั้งชุมชนผู้เชื่อหรือคริสตจักรขึ้น เพื่อคนทั้งหลายเองจะได้เข้ามาเชื่อ และรับการเลี้ยงดูฝ่ายวิญญาณได้ด้วย นั้นแปลว่าคริสตจักรท้องถิ่นจะทวีเกิดขึ้นในทั่วโลกในทุกๆชนชาติเผ่าพันธุ์ น่าทึ่งมาก ที่ศาสตร์ของการเพิ่มพูนคริสตจักรที่เริ่มต้นขึ้นมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ได้แพร่กระจายออกไปที่คริสตจักรต่างๆ ที่มีความมุ่งมั่นในการเผยแพร่ข่าวประเสริฐ ที่ตั้งคริสตจักรท้องถิ่น ขึ้นอย่างมากในช่วงเวลา ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา วันนี้ผมไปสอนที่ศูนย์ฝึกอบรมผู้รับใช้ที่เชียงราย เลิกจากชั้นเรียนแล้ว น้องจอนน้องต่ายพาผมไปตระเวนดูพื้นที่ในอำเภอป่าแดด ซึ่งอยู่ห่างจากศูนย์ไปประมาณ สามสิบ กิโลเมตร น้องเขาเล่าให้ผมฟังว่าก่อนหน้านี้มีสองคริสตจักรตั้งอยู่ที่นี่ แต่วันนี้คริสตจักรทั้งสองปิดไปแล้ว ในอำเภอนี้ยังมีอีกคริสตจักรห่างตัวอำเภอออกไป ไกลเกือบถึงจังหวัดพะเยา ผมอดคิดไม่ได้ว่าเชียงรายคือจังหวัดที่มีคริสตจักรมากที่สุดในประเทศไทย แต่ยังคงมีอำเภอที่แทบจะไม่มีคริสตจักรเป็นแสงสว่างให้คนที่นี่เลย เรายังรู้จักสตรีผู้หนึ่งที่นี่ เราจึงพากันไปเยี่ยมเธอ เธอเป็นผู้เชื่อที่ไม่มีโอกาสได้ไปโบสถ์วันอาทิตย์ เธอใช้วิธีการประชุมทางมือถือกับเพื่อนๆ ที่ลำปางในเย็นวันอาทิตย์ เธอต้อนรับเราอย่างดี ในสัปดาห์นี้น้องๆจากศูนย์ฝึกและคริสตจักรจะไปเยี่ยมเธอ ผมกราบทูลพระเจ้าว่าในอนาคตนี้ ขอให้อำเภอนี้มีคริสตจักรเกิดขึ้น ห้า ให้เรามุ่งมั่นประกาศพระกิตติคุณในส่วนของเรา การประกาศพระกิตติคุณในการวางมือรักษาโรค การสร้างสาวกโดยกลุ่มเซลล์ การปั้นนักศึกษาโดยศูนย์ฝึก เพื่อออกไปเป็นผู้รับใช้ เพื่อปลูกตั้งคริสตจักร ขยายงานออกไปในพื้นที่ภารกิจ ประเทศไทยยังมีหมู่บ้าน ตำบล และอีกหลายอำเภอที่ยังไม่มีคริสตจักร ขอให้เราอธิษฐานเผื่อการประกาศพระกิตติคุณ และก้าวไปข้างหน้าก่อนที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จมา อัครราชทูตเปโตรกล่าวว่า ให้เราเฝ้ารอและเร่งวันขององค์พระผู้เป็นเจ้า จากพระธรรมสองเปโตรบทที่สามข้อที่สิบสอง หมายความว่าเราสามารถเร่งวันการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์ได้โดยการขยันประกาศพระกิตติคุณ โดยทุกๆทาง โดยการเป็นพยานส่วนตัว แจกใบปลิว ซีดี อินเทอร์เน็ต จัดค่าย จัดกลุ่มเซลล์ และอื่นๆ ขอพระเจ้าทรงอวยพรครับ